ว้าว ผ่านไปสิบมื้อออกรากเต็มเลยจ้าพี่น้อง จะพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการชำแมงลักในน้ำเด้อจ้า โดยใช้น้ำยาเร่งรากที่หาได้ง่ายที่สุดจ้าพี่น้อง
วัสดุอุปกรณ์ที่พี่น้องจะต้องเตรียมก็จะเป็นขวดน้ำเก่านะคะ ขวดน้ำเหลือใช้ แล้วก็กรรไกรคัตเตอร์ แล้วก็หนังยางจ้า
ก่อนอื่นเลยนะคะ ไปตัดใบแมงลักมาเลยจ้ะ แล้วก็ตัดแต่งใบข้างล่างออก อันนี้เป็นแมงลักที่ตัดออกจากต้นแม่เด้อจ้ะพี่น้อง บ่แม่นแมงลักที่ซื้อมาจากตลาด หรือว่าบางคนบางท่านเพิ่นซื้อมามัดหนึ่งสิบบาทจั่งซี้อาจจะกินบ่เบิด ก็สามารถเอามาชำได้เด้อจ้ะพี่น้อง ชำเพื่อขยายปลูกต่อไว้กินในครัวเรือนก็ได้จ้ะพี่น้อง ก่อนอื่นตัดใบข้างล่างออกนะคะ เพื่อป้องกันการเหี่ยวเฉาแล้วก็เน่าในน้ำนะคะ พอตัดออกเรียบร้อยเบิดแล้ว ขวดที่เราเตรียมไว้พี่น้องที่จะใช้ในการชำนะคะ เอามาตัดตามความเหมาะสมตามภาพตามรูปที่หลาเฮ็ดให้เบิ่งเลยเด้อจ้ะ อันดับแรกก็เจาะก่อนเพราะว่ากรรไกรอยู่นี่บ่เข้าจ้ะพี่น้อง ตัดออกให้พอดีพอเหมาะนะคะ แล้วก็เอาหัวขวดน่ะกลับเข้าไปในขวดอีกครั้งหนึ่ง ระวังบาดมือเด้อจ้ะพี่น้อง ขอบขวดนี้ถือว่าคมอยู่จ้ะ แล้วเติมน้ำลงไปในขวดท่อนล่างนะคะ ตามด้วยเครื่องดื่มชูกำลังประมาณนิดนึงเด้อจ้ะพี่น้อง บ่ต้องใส่หลายเพราะว่าปริมาณน้ำแค่นิดเดียว อาจจะเฮ็ดให้ลำต้นเน่าหรือว่ารากเน่าได้ นำหัวขวดซุบลงไปพี่น้อง ยัดลงไป แล้วก็เอากิ่งแมงลักที่เราเตรียมไว้นะคะ ยัดเข้าไปแบบนี้เลยจ้ะ ยัดลงไปในหัวขวด พอให้กิ่งของแมงลักจุ่มลงไปในน้ำนิดนึงเด้อจ้ะ บ่ต้องจุ่มลงไปหลาย แล้วจะพรางแสงด้วยถุงดำค่ะ ที่เราเตรียมไว้ พรางแสงด้วยถุงดำแล้วก็ใช้หนังยางรัดนะคะ เพื่อบ่ให้หลุดออกนะคะ เอาไปเก็บไว้ในที่ร่มจ้ะพี่น้อง เอาไปเก็บไว้ในร่ม บ่ให้โดนแสงตลอดทั้งมื้อ ถ้าโดนแสงตลอดทั้งมื้ออาจจะเหี่ยวเฉาได้เด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้เก็บไว้ในร่ม หรือว่าแสงรำไรก็ได้จ้า หลังจากนั้นผ่านไปประมาณสิบมื้อมาเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง อาจจะมีใบหลุดใบร่วงลงไปก็ได้นะคะ ผ่านไปสิบวันตอนนี้รากออกเต็มเลยจ้ะพี่น้อง ไอ้ที่ไผบ่อยากชำลงดินก็สามารถชำในน้ำได้เด้อจ้ะ แล้วก็เอาไปขยายลงปลูกในถุงดำหรือว่าปลูกลงพื้นดินได้ง่ายๆตามสบายตามสะดวกของพี่น้องเลยจ้ะ วิธีแค่นี้ก็สามารถเฮ็ดให้พี่น้องมีใบแมงลักหรือว่าผักอีตู่ไว้ใช้สอยในครัวเรือนไว้ท่ากินได้ตลอดปีเลยจ้ะ โดยบ่ต้องหว่านเมล็ดนะคะ โดยบ่ต้องใช้เมล็ด วิธีนี้เป็นวิธีลัดที่ง่ายที่สุดจ้ะพี่น้อง เท่าที่อีหลาทดสอบแล้วก็ทดลองมา พี่น้องสามารถนำไปใช้ในครัวเรือนของเจ้าของได้เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้า